แน่นอนนะครับว่าการรักษาผลประโยชน์ของชาติไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรทางทะเลอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ที่ มีใจรักแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะครับที่จะทำหน้าที่นี้นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่านะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ต่างๆที่คอยรักษาผลประโยชน์ในส่วนนี้ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเรานะครับ ผมพาไปดูผู้ชายคนนี้ครับเขาชื่อว่าพาไปรู้จักผู้ชายคนนี้นะครับชื่อว่านายบุญลาภสุขใสครับคนที่อยู่ในแวดวงป่าไม้จะรู้จักเขาดีครับเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นมือปราบนะครับมือปราบขบวนการ ที่ชอบลักลอบตัดไม้ผู้มีอิทธิพลต่างๆที่บุกรุกป่าไม้บุกรุกพื้นที่บุกรุก ป่าสงวนต่างๆนานาแล้วก็ แผ้วถางป่าไปสร้างรีสอร์ทสร้างคอนโดโดยเฉพาะในภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงา ผ่านมือของผู้ชายคนนี้มาหมดแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าบุญลาภสุขใสนะครับนายบุญลาภสุขใสนะครับตำแหน่งของเขาก็คือนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษส่วนแผนการป้องกันและปราบปรามสำนักป้องกันรักษาป่าไม้และควบคุมไฟป่า นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่12สาขากระบี่นะครับ เนี่ยครับล่าสุดเนี่ยทำไมผมถึงมาพูดถึงคนนี้นะครับแน่นอนครับว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าฝีไม้ลายมือในการทำงานค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็ ไม่ไว้หน้าใครนะครับจัดการมาหมดครับรีสอร์ทอะไรต่างๆนานาที่ มีเป็นกระแสข่าวหลายๆคดีเนี่ยคนนี้นะครับเป็นเบื้องหลังในการที่จัดการ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับมีคำสั่งย้ายครับ คำสั่งย้ายผอ.สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่12ขึ้นมานะครับและเรียกได้ว่า พื้นที่จังหวัดที่คุณบุญลาภเนี่ยดูแลก็คือภูเก็ตพังงากระบี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นพื้นที่ที่มีประเด็นข่าวออกมาตลอดเกี่ยวกับการบุกรุกป่าสงวนบุกรุกพื้นที่ป่าไปทำคอนโดพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งบุคคลคนนี้เนี่ยก็อยู่เบื้องหลังในการจับหลายคดีที่อยู่ในชั้นศาลนะครับแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็ดีเนี่ยหลายเรื่องมากนะครับและอย่างที่ผมรายงานไปครับว่าเมื่อวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีการคุยกันนะครับในกลุ่มไลน์ของข้าราชการป่าไม้นะครับสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่12สาขากระบี่นะครับโดยพบว่ามีการเผยแพร่คำสั่งให้ข้าราชการไปปฏิบัติราชการนะครับแนบท้ายคำสั่งกรมป่าไม้ที่ 3155/2564 นะครับก็คือคนแรกก็คือนายบุญลาภสุขใสเนี่ยนะครับที่ถูกย้ายนะครับไปปฏิบัติราชการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่7สาขาอุบลราชธานีนะครับย้ายไปอุบลนะครับทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่7สาขาอุบลราชธานีนะครับส่วนคนที่2ที่ถูกย้ายอีกคนก็คือนายวิทยาณวิพันธ์ครับเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสส่วนควบคุมไฟป่าสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่านะครับให้ไปปฏิบัติราชการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่12สาขากระบี่ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่12สาขากระบี่นะครับหมายความว่าย้ายคุณบุญลาภไปแล้วก็ให้นายวิทยาเนี่ยมาดำรงตำแหน่งแทนเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าประวัติของคนคนนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาครับเป็นนักเรียนนะครับป่าไม้แพร่รุ่น 13 นะครับแล้วก็มาเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เนี่ยได้เพียง 1 ปีนะครับเป็นบุคลากรของกรมป่าไม้ครับปราบปรามการกระทำความผิดไปหลายเรื่องนะครับการทำลายทรัพยากรป่าไม้กรณีใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นจับกุมนักการเมืองท้องถิ่นก็ดีบุกรุกตัดป่าเทือกเขากำมะลาอำเภอกระทู้ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับไปขายก็มีการดำเนินการนะครับแล้วก็บังคับประกาศยึดพื้นที่โครงการคอนโดเดอะพีซเรสซิเดนต์ตามคำสั่งของศาลปกครองนี่นะครับขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทุบทำลายนะครับแล้วก็เรื่องของการจับกุมบุกรุกเขาสุริยเทพนี่นะครับเป็นการบุกรุกเขื่อนบางวาดนี่คุณบุญลาภก็เข้าไปจัดการแล้วก็มีการส่งเรื่องนี้ให้ทาง DSI เนี่ยดำเนินการสืบสวนด้วยนะครับโอ้หลายเรื่องมากที่ท่านเข้าไปจัดการปรากฏว่าวันนี้เนี่ยถูกย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยครับจนมีการกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเจอตอหรือว่าไปขัดผลประโยชน์กับใครหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าสังคมโดยเฉพาะคนในแวดวงป่าไม้เนี่ยก็ ข้างค้างใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคนที่ปฏิบัติงานได้ดีเนี่ยก็ถูกย้ายออกไปจากพื้นที่ที่มีผลประโยชน์อย่างมหาศาลแบบนี้ครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ